วิธีเห็นผีง่ายๆทำได้ที่บ้าน สิ่งที่คุณต้องเตรียมกรรไกรตัดเล็บ และผ้าสีดำที่ใช้แล้ว ขั้นตอนที่ 1 ตัดเล็บเรียงจากนิ้วก้อย นิ้วโป้ง นิ้วนาง นิ้วชี้ และก็นิ้วกลาง ตัดจากมือขวาไปมือซ้าย ขั้นตอนที่ 2 นำผ้าสีดำมาห่อเศษเล็บ ห่อไว้เฉยๆให้คลุมเศษเล็บให้มิดก็พอ ไม่ต้องมัด ขั้นตอนที่ 3 นำไปวางไว้ที่ทิศตะวันตกของบ้าน ขั้นตอนที่ 4 พอเข้านอนก็จะมีคนมาตัดเล็บอยู่ที่ปลายเท้าของคุณ ขั้นตอนที่ 5 ลืมตาดูได้ แต่ห้ามโวยวายเด็ดขาด ขั้นตอนที่ 6 ในตอนเช้าพอคลี่ผ้าออกมาดู จะพบเล็บของคนอื่นที่ไม่ใช่ของคุณ ขั้นตอนที่ 7 พูดขอบคุณ แล้วเอาไปฝังไว้ที่ใดก็ได้ แต่ห้ามทิ้งเป็นอันขาด ขอบใจนะ <laughs> ถ้าไม่กล้าลองแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนซะสิ